สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับยายตุ๋ยเหมือนเดิมนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ยายตุ๋ยไปทำพาสปอร์ตนะคะ ก็วันนี้จะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนค่ะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งที่รวบรวมหลักฐาน และชิ้นส่วนสำคัญทางประวัติศาสตร์ของโลกที่เก่าแก่หลายล้านปี ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ที่ก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ส่วนตึกสีขาวที่กำลังมองเห็นนี้นะคะ ไม่ใช่อาคารของพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่จะเป็นตึกที่อยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์ที่ยายตุ๋ยถ่ายมาให้ชมค่ะ การจัดแสดงก็จะอยู่ในอาคารที่สวยงามราวกับพระราชวัง และภายในก็มีการตกแต่งประดับประดาที่สวยงามไม่แพ้กับภายนอกนะคะ ในส่วนของการจัดแสดงก็จะแบ่งออกเป็นโซนๆ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชม ให้ความสนใจตั้งแต่โซนแรกก็คือ Red Zone นะคะ ซึ่งเป็นโซนที่จัดแสดงเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์ การกำเนิดโลก ภูเขาไฟ และแผ่นดินไหว ส่วนโซนถัดไปก็จะเป็น Green Zone โซนนี้ก็จะมีสัตว์หลายชนิดด้วยกันนะคะ ก็มีทั้งสัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็แมลงสายพันธุ์ต่างๆ โซนถัดไปก็จะเป็นโซนสีส้มนะคะ เป็นโซนของชาลส์ดาร์วิน เป็นบุคคลสำคัญในแวดวงวิทยาศาสตร์ของประเทศอังกฤษ ส่วนโซนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นโซนที่ถือว่าที่ได้รับความสนใจมากที่สุดเลย นั่นก็คือโซนไดโนเสาร์นั่นเอง ใครที่ตั้งใจอยากจะเก็บความรู้แบบครบทุกอย่างนะคะ จะต้องใช้เวลานานมาก เพราะว่ามีหลายห้องเลยค่ะที่จัดแสดง และนี่สิ่งที่ยายตุ๋ยสนใจอีกอันหนึ่งก็คือปะการังค่ะ สวยงามมากๆเลย ปะการังที่มีขนาดใหญ่มากเลยค่ะ ดูสิและนี่ก็จะเป็นปลานะคะ ปลาที่ว่ายน้ำเร็วที่สุดในมหาสมุทรนะคะ ดูตรงปากของเขาจะมีความยาวแล้วก็แหลม และนี่ก็คือตรงจุดไฮไลท์ที่สำคัญนะคะ อยู่ห้องโถง ซึ่งจะเป็นโครงกระดูกของปลาวาฬขนาดยักษ์ค่ะ ที่มีความสวยงามอลังการมากๆ แขวนอยู่ข้างบนสูงในห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ห้องที่มีความโดดเด่นมากที่สุดอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็คือห้องไดโนเสาร์ค่ะ ซึ่งจะเต็มไปด้วยโครงกระดูกจริงๆที่มีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้นของสัตว์ต่างๆให้ชมด้วยค่ะ ห้องนี้จะเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของคนที่เข้าไปชมทุกคนเลยนะคะ รวมทั้งเด็กๆ ซึ่งจะมีโรงเรียนจัดทัศนศึกษาวันนี้เยอะมากเลย เด็กๆมีความตื่นเต้น ที่ได้เห็นไดโนเสาร์ เพราะเขาจะมีหุ่นจำลองที่เป็นไดโนเสาร์เคลื่อนไหวได้ด้วย จะสังเกตได้ว่ามีโครงกระดูกนะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้น ให้เราเห็นว่าโครงกระดูกคือไดโนเสาร์ชนิดนี้นะคะ ใครที่มาในพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ก็จะได้ชมทั้งความงามความสวยงามของตัวอาคารนะคะ ทั้งภายในและภายนอก และก็มีอาหารบริการด้วยค่ะ คือใครที่คิดว่าอยากจะทานอาหารไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้ อยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็มีอาหารที่อร่อย ห้องน้ำสะอาด ถ้าอยากจะศึกษาหาความรู้ในพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ก็ต้องใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าเป็นห้องที่กว้างนะคะ แล้วก็ตัวอาคารใหญ่มาก ก็คือมีหลายห้องที่สามารถที่จะเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาชมในพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขณะที่ยายตุ๋ยเดินเข้าไปในห้องไดโนเสาร์กับลูกสาวนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ขอถ่ายรูป ซึ่งยายตุ๋ยก็ถ่ายกับลูกสาว หลังจากนั้นถ้าเราต้องการอยากจะซื้อรูปที่เราถ่ายก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะและนี่ก็เป็นไดโนเสาร์ที่เคลื่อนไหวได้ วันนี้มีเด็กๆนักเรียนน้องๆนะคะ พากันมาชมแล้วก็กรี๊ดกราดกันใหญ่เลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจสนุกสนานและนี่ก็เป็นไดโนเสาร์อีกแบบหนึ่งนะคะ และทริปที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้ก็คงจะจบลงแค่นี้ แล้วก็จะเตรียมกลับบ้านค่ะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็ออกจากพิพิธภัณฑ์แล้ว ต่อไปก็จะไปหาสถานีรถไฟใต้ดิน แล้วก็จะไปลงที่ King's Cross นะคะ ก่อนจะไปขึ้นรถก็มาเจอกำลังเล่นดนตรีอย่างสนุกสนานเลยค่ะ แต่ยายตุ๋ยไม่สามารถที่จะเอาเสียงออกมาได้นะคะ เพราะว่าผิดลิขสิทธิ์ และนี่ก็คือบรรยากาศที่ King's Cross นะคะ ยายตุ๋ยนั่งรถไฟใต้ดินมาลงตรงสถานีนี้ค่ะ บรรยากาศช่วงเย็นๆก็จะประมาณนี้ ดูเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเข้าไปข้างใน ไปเช็คเวลาที่รถไฟจะไปที่เคมบริดจ์ก่อนนะคะ นั่งรถไฟจาก King's Cross ไปที่เคมบริดจ์ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องจอดตามสถานีต่างๆด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไป ยายตุ๋ยจะมาพูดถึงเรื่องการทำพาสปอร์ตนะคะ ที่ยายตุ๋ยเกริ่นเอาไว้ในคลิปก่อนนั้นว่าทำไมยายตุ๋ยถึงทำพาสปอร์ตไม่ได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีคำตอบค่ะ ยายตุ๋ยขอบอกเลยนะคะว่าถ้าใครที่คิดว่าอยากจะมาเที่ยวประเทศอังกฤษนะคะ พิพิธภัณฑ์นี้ก็ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าสวยงาม แค่ข้างนอกตัวอาคารนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ อลังการมากๆสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยด้วยนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้ดังใจหวัง เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ